สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็น แต่ไม่ไม่ไม่รู้ลงกี่โมงนะ แต่ว่าตอนนี้ถ่ายตอนเย็นหลังเลิกงาน คนไข้ถามมาว่าเวลาออกกำลังกายท่าที่นอนตะแคงเปิดขา แล้วรู้สึกว่ามันปวดหรือมันเมื่อยกล้ามเนื้อก้นเยอะเลย ทำยังไงที่จะช่วยบรรเทาได้นะคะ คือเป็นเรื่องปกติเนาะ เวลาเราออกกำลังกายกล้ามเนื้อมันแข็งแรงขึ้น กล้ามเนื้อมันมันบาดเจ็บก่อนนะ มันถึงจะแข็งแรงขึ้น งั้นเดี๋ยววันนี้สอนท่ายืดที่จะช่วยผ่อนคลายจากอาการบาดเจ็บจากการออกกำลังกาย ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะ บาดเจ็บจากการออกกำลังกายที่ทำให้มันแข็งแรงอะค่ะ เป็นเรื่องที่ดี โอเคไหม ถ้ามันไม่บาดเจ็บเนี่ย ถ้าเราไม่เจ็บอะไรเลย แสดงว่าความแข็งแรงจะไม่เกิด โอเคไหมคะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้สอนสองท่าเมื่อมีอาการแบบไอ้ปวดหรือเมื่อยกล้ามเนื้อก้น ใช่ไหม ท่าที่สอนไปคือนอนตะแคงเปิดขา แล้วมันทำให้ปวดหรือเมื่อยกล้ามเนื้อก้น อันนั้นเดี๋ยวสอนสองท่า แต่จะบอกก่อนว่า คนที่สามารถทำได้ คนไข้ที่เคยมาหาเบลที่คลินิกที่เป็นคนไข้อยู่ ถ้าเบลไม่ได้สอน ถ้าไม่ได้บอกไปห้ามทำนะคะ ทำท่านี้ได้เฉพาะกลุ่มคนไข้ที่เบลบอกว่า เบลบอกไปแล้วว่า อ๋อ คุณไม่ได้เป็นอะไรเลย แค่กล้ามเนื้อมันไม่แข็งแรง แค่มันข้อต่ออะไรตึงนิดๆหน่อยๆ มันก็เลยมีอาการขึ้นมานะ ถ้าออกกำลังกายแล้วมีอาการทำสองท่านี้ได้ แต่ถ้าคนไข้พวกเป็นหมอนรองกระดูก ที่เบลไม่ได้สอนให้ทำ ห้ามทำ โดยเฉพาะท่านี้ห้ามทำเด็ดขาดนะ คนที่ทำได้คือคนที่เบลบอกว่าไม่ได้เป็นอะไร เนาะ สามารถทำได้ วิธีการก็คือยืดกล้ามเนื้อก้นธรรมดาเลย ถ้ายืดกล้ามเนื้อก้นคือวางเท้าแบบนี้ไง ถ้าจะยืดข้างขวาก็เอาขามาขาขวามาทาบ แล้วทำไงก้มลงไปยืด แค่นี้เอง แล้วเวลายืดก็ยืดแค่ตึงพอประมาณ ไม่ต้องไปสเตรสมันเยอะมาก ไม่ต้องแบบโอ๊ยโคตรตึง ไม่ต้องแบบนั้น เดี๋ยวมันบาดเจ็บเปล่าๆ ดังนั้นเวลายืดค้างไว้ที่ประมาณ สิบห้า หรือ ยี่สิบ หรือ สามสิบ วินาที ทำกี่ครั้ง ก็ประมาณ สามถึงห้า ครั้ง ไม่ต้องไปยืดมันเยอะมาก เอาแค่รู้สึกสบายก็พอ นะ อยากยืดข้างขวาก็เอาขาขวาทับ อยากขึ้นข้างซ้ายก็เอาซ้ายทับ ท่านี้ทำได้ในท่านั่งหรือท่านอนก็ได้ เอาที่สะดวก เอาที่ปลอดภัย ถ้าอายุเยอะแล้วแนะนำเป็นนอนทำ โอเคไหมคะ อีกหนึ่งท่าที่สำคัญก็คือ คือยืดก้นอย่างเดียวมันไม่หายนะ ส่วนใหญ่ยืดท่านี้ไปด้วย อ่ะ วางแบบนี้ แต่แนะนำถ้าอายุค่อนข้างเยอะแล้วก็ทำที่พื้นหาหมอนมารองใช่ไหมคะ แล้วอย่างนี้ เอาหมอนมารองเข่านะคะ ไม่งั้นเข่าเราจะเจ็บเนาะ ตั้งฉากแบบนี้ แล้วก็ move ไปข้างหน้า ขาที่ต้องขยับคือขานี้ไปข้างหน้า ขานี้อยู่นิ่ง นะ มือจับเท้าสะเอว ถ้ามั่นคงพอ อ่ะ ถ้าจะเป็นแบบนี้ เอาไหม เปิดตรงนี้ปะ อ่ะ แบบนี้ เห็นไหมคะ ใครทำท่านี้ไม่สวยนะ แสดงว่ายืดผิด เวลายืดมันก็จะตึงเส้นตรงนี้ ก็ค้างไว้เหมือนเดิมประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วินาที พอไปใช่ไหมนับ หนึ่งถึงสิบห้า หรือ สามสิบ เอาที่รู้สึกสบาย เอาที่รู้สึกไหว แล้วก็ปล่อย นี่นับเป็นหนึ่งละ ก็ไปใหม่ เห็นไหมคะ นี่คือยืดข้างขวา แต่ถ้าปวดซ้ายอยากยืดซ้ายอ่ะ ก็เอาซ้ายเป็นตัวคุกเข่าไว้ โอเคนะคะ ทำประมาณนี้ เตือนคนไข้ที่เป็นหมอนรองกระดูกที่เบลยังไม่ได้สอน ห้ามทำ แต่คนไข้ที่บอกว่าเอ้ยมันไม่ได้เป็นอะไรค่ะ แค่กล้ามเนื้อมันยืดตึงหน่อยๆ ถ้าคนไข้ไปออกกำลังกายแล้วมีอาการเมื่อยก้น แล้วอยากจะหายจากอาการเมื่อยจากการออกกำลังกายเร็วๆ ก็ยืดสองท่านี้ได้ ยืดประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ วินาที เอาที่รู้สึกว่าสบาย ยืดประมาณ สามถึงห้า ครั้ง วันละประมาณ สอง เวลา เช้าเย็นเที่ยงเย็น เอาที่ เอาที่สะดวกได้เลยค่ะ